สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างแล้วก็ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ เดี๋ยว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 อ่ะพ่อเอาโต๊ะให้ลงครับ จะลงไหม นี่ ลงโต๊ะอยู่ อ้าว นี่วันนี้ก็เราอยู่กันที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เรามา สองพี่น้อง กับอีก สามพ่อลูกนะคะ เดินตามกันนะคะ ลงจากรถมาแล้วนะคะ นี่ โอ้ดูอาหารของเราเกลี้ยงเลยค่ะ เหลือแต่หัวสับปะรดสองพี่น้องนี่กินแบบเกลี้ยงมากเลยนะคะ เราไปดูว่า วันนี้เราจะพักอยู่ตรงไหนนะคะ โอ้พี่ขวัญได้ที่พักแล้วพี่ขวัญได้ที่พักแล้วนะคะ นี่ก็จะถ่ายคลิปบรรยากาศให้ชมนะคะ กับการ ออกงานนะคะ นานๆมาในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ ก็น่าจะเป็นงานแรกเลย โอ้รถนี้เขามีกล้วยด้วยนี่ ใช่ใช่พี่ขวัญจะมาขโมยกล้วยเขาบนนี่อยู่นะคะนี่ นี่ มีกล้วยสุกด้วย โอ้ผูกด้วยกันเลยใช่ไหม ผูกด้วยกันเลยนะคะสองพี่น้องนะคะ แซมสันขวัญเมืองเหมาะนะคะ วันนี้ดูค่ะ ลมทั้งวันแน่นอน แต่ว่า ต้องเฝ้ารถคันนี้นะคะนี่ ถ้าควานอยู่ เห็นไหมหันมาแล้วค่ะหันมาแล้วน่าจะได้กลิ่นกล้วยหลังรถคันนี้แน่นอนเลย เพราะเสกคือยังไม่ลงจากรถนะคะ แหมถอย ถอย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 
อยากอยากอยากคุยแล้วปะ
อยากน้ำกล้วยนี่แหละ <laughs> กล้วยสุกเนาะ คนก็สิมาเที่ยวงานแล้วนี่ โอ้ยมีแต่ของกินเลยในรถนี่ เราต้องเฝ้ากล้วยไว้ก่อนค่ะ พอดีควานเต้ยกำลังไปซื้อเครื่องเส้นอยู่นะคะ ของเราน่าจะแห่ช่วง ช่วงค่ำนะคะ ช่วงค่ำ ถอย นู่นต้นกล้วยอยู่ทางนู้น เออกินต้นกล้วยทางนู้นนะคะ เอาไปดูอาหารนะคะ อาหารช้างทาง เจ้าหน้าที่เขาก็คือเตรียม เตรียมให้พร้อมเลยนะคะ ต้นกล้วยเยอะมากนะคะ อืม ด้านนู้นนะคะทั้งน้ำต้นกล้วยพร้อม รอเสิร์ฟนะคะ อืม มาศรีสะเกษไม่ต้องห่วงนะคะอาหารกิน เยอะแน่นอน อืมโอ้สองพี่น้องก็มายืนคู่กันนะคะ เราก็จะสลับกันไปไลฟ์สดให้ชมบรรยากาศด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังด้วยนะคะ อืมคุณพ่อคุณพ่อ ยังไม่ได้ลงนะคะสักพักนะคะตอนนี้คุณปู่กำลังไลฟ์สดอยู่ อ๋อไลฟ์สดคือเอาต้นเล็กๆก่อนนะคะ <laughs> ต้นใหญ่ๆไม่ไหว <laughs> กินต้นเล็กๆไปก่อนนะลูกๆอย่างเงี้ย ต้นกล้วยคือต้องตัดเป็นท่อนนะคะถ้าไม่ตัด เวลาเขากินไปเนี่ย การขับถ่ายของเขาจะถ่ายยากนะคะ เราต้องตัดให้เป็นแบบเป็นท่อนนะคะ เพราะว่าต้นกล้วยมันจะมีกากใยนะคะ คุยกันสองพี่น้องขึ้นรถมาด้วยกันนะคะก็ไม่มีทะเลาะกันนะคะ ระหว่างพี่น้องคู่นี้นะคะ ไม่มีทะเลาะกัน ขึ้นรถมาด้วยกันได้นะคะ วันนี้ก็คือมางานนะคะโดนตาลนะคะ อยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นงานอะไรนะกล้วยแสนหวีบ่จ้ะ กล้วยแสนหวีกับพิธีเซนโดนตานะคะ กล้วยเยอะจริงๆนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดคือเรามาเกือบทุกปีนะคะงานนี้ ก็แต่ก่อนจะมีการแสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ แต่ตั้งแต่โควิดมาก็คือพัก มาหลายปีแล้วสองสามปีแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีดเขาเข้ามากนะครับ สุดยอดสุดยอด <laughs> ไม่รู้ว่ามีดเข้าหรือว่ากำลังเจ้าของนะคะ สงสัยทั้งสองอย่างบวกกัน คุณพ่อเมื่อไหร่จะได้ลงนะคะตอนนี้คุณปู่กำลัง ไลฟ์สดอยู่นะคะ พ่อเสกเลยยังไม่ได้ลงพ่อเสกจะผูกตรงไหนล่ะทีนี้
ทีมงานพ่อลูกอ่อนสามพ่อลูก
พ่อเสกคงไม่มีปัญหานะคะผูกข้างรถก็ได้
นะครับเจอกันนะครับสู้ๆจ้าลุงเหมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืม ดูครับเยอะ
อย่าถ่ายที่ใช้ไม่แรงเลย
อี อีเยอะ
ครับสู้ครับ ถ้าเป็นภาษาปกตินะครับขอรายงานด้วยนะครับรายงานตัวด้วย
โอ้นี่ต้นใหญ่นะครับครั้งเดียวไม่ขาด
ที่ยี่สิบห้าไปแต่เช้าเด้อ ยี่สิบห้าแต่เช้าที่วัดป่าอะไรเนาะจำไม่ได้ครับ
ตอนวันที่ยี่สิบห้าก็มีงานต่อนะคะ
จำชื่อวัดไม่ได้
กลางพรรษาเรานี่ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะคะที่ได้ออกงานในงานนี้เลย กับสามพ่อลูกวันนี้ก็จะแต่งชุด
ค่ะคุณความหมายเป็น่กำลังใจให้นะครับ
อาสามพ่อลูกนะชุด ชุดจะเหมือนกันทั้งสามเชือกเลยนะคะงานนี้
ครับสวัสดีครับคุณ
ชุดจะเหมือนกันทั้งสามเชือกทั้งชุดช้างชุดควานนะคะ
เจ น
อ่า
ปีศาจสุราครับผมสวัสดีครับ
ดูตาพี่แซมสิ
ห้านะครับ อ่าวัดป่าอะไรจำชื่อไม่ได้
โอ้
อามาถ่ายได้เลยครับ
เสิร์ฟอย่างเดียวเลยครับเสิร์ฟอย่างเดียวเลย ต้นกล้วยของเราโอ้ยังไม่พออีกเหรอ
เดิมครับเดิม
เสิร์ฟโอ้พี่แซมพี่แซมไม่กินต้นกล้วยพี่แซมอยากกินกิ่งไม้เอาเอา
อ๋ออย่างนี้นะครับมีของกินเยอะพอเรื่อง
เอา มีเยอะก็ไม่อยากกินอีกอยากกินอยากกินนู่นน่ะของที่กินยากๆนะคะ
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคนนะคร
หล่อัมากนะคะหล่อมากเลยนะคะ
บ กินอร่อยเลยใช่ครับคุณกุ้งสวัสดีครับคุณพุทธาสวัสดีครับผม
เดี๋ยวรอพ่อเสกลงจากรถกันก่อนนะคะ อ่าตอนนี้ก็คุณพ่อลงมาแล้วนะครับคุณพ่อลงมาแล้วอีย อ้าวก่อนจะลงก็ขอลีลาก่อนนะคุณพ่อนี่ ไม่ใช่ว่าจะลงได้ง่ายๆนะคะดู
ยายยายลูกเบาควรเท่านั้นละ
ถูก่อนถูก่อน
ตอนนี้มันเงียบเงียบแรงเลยที่
เวลาให้ถูเสาไม่อยากถูนะคะ
ธรรมดาว่าเป็นแบบไม้หรือเปล่า
อันนี้คือ
ไม้มา
เราจัดมาแต่หล่อๆทั้งสามเชือกนะคะ โอ้พ่อลูกนะคะท่านใดสนใจอยากได้พ่อลูกแบบนี้ไปร่วมงานนะคะงานบวชงานแต่งงาน แห่
ดี
พิธีต่างๆก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะหล่อๆโอ้กิ่งไม้นี่มันจะตกใส่หัวเจ้าเด้อปู่นะ
นักกีฬา
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้ลง
ใจเย็นครับพ่อเสกอยากลงแล้วลูกๆเห็น
ไลฟ์ช่องยายสาเนี่ยเด้อบ่ได้เอาโทรศัพท์มาครับ
เอา
โทรศัพท์เป็นวางไล่บ่ได้เลยครับคันไล่ก็ได้แต่คลิปครับ
ถ่ายคลิปไว้นะ
วางเครื่องแต่งหาพวกคลิปไว้ อยากโทรหา
พ่อเสกอยากลงแล้วนะคะพ่อเสกอยากลงแล้ว
สวัสดีครับ
อะไร
เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลย
จ้า
โอ้ยกระเตยไปซื้อโค้กเนาะ
เตยไปซื้อของเซ็น
บอยเจยืมขั้วกันเนาะ
อ๋อ พวกเขาเหรอ
ครับหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับ
เอาลงเร็วๆพ่อเสกดูถูโนนาติดบันคิวกี่
มันนงเลย
ตก
พ่อนงมาอยู่กลัวกี่
สวัสดียาต้อยด้วยครับ
มันนงคลาดนะฮะเห็นเราไปเป็นคลาด
สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้ ครับ ครับครับนี่ละไม่ได้ที่ครับ นี่ละ
ดูครับดูพ่อเสก ลีลาอยู่เอ้าจะลงก็ไม่ลงนะคะ
ต้นนี้ดีมากนะฮะเนี่ย
ต้นนี้เหมาะเหมาะดูพี่แซมครับดูพี่แซมเอาเอา มีอันนี้ก็อยากไปกินอันนู้น
ด้วยครับผม
ดูดูความสามารถของพี่แซม
แมน เกิดวันก็เอาไว้บ้านครับ มากครับ
กิ่งไม้มันจะตกนะพี่แซมเออ
ใช้ไว้เผื่อยังหาไว้กลางวันครับผมเผื่อนะแต่ว่ามันเคยไว้สักที
ไปปลูกนั้นพอดีเลยกี่
อ่าเชิญ เชิญเสด็จ
โอเคพอดีเลยเบ็ดกระเปียด
ผูกกับรถเหรอ
เออพระเอกไงเพิ่นที่ลงได้
โอ้ยกว่าจะลงครับพระเอกต้องอัญเชิญเอ้า
จะตีดาบแต่ขอกระทะอีกเด้อ
โอ้ดูแก้มสีฟ้าเลย
หัวเราะมากเลย
<laughs> ทาแก้มสีฟ้าเลยทีนี้
หัวเราะพักนะครับหัวเราะ
ไป พ่อเสกอยู่กับข้างรถเลยบ่
เออเขาอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ข้างรถแล้วก็ใกล้ต้นกล้วยเลยค่ะควานไม่ต้องโยน
ลงแล้วกว่าจะลงได้
ส่วนทรงหนุ่มของเราเหมาะแล้วตรงนี้นะคะเหมาะมาก
กุ้งมาด้วยเด้แต่ฝนมันตกบ่อย
ใคร
ฝนมันตกเยอะตกทุกโทษ เลยไม่ได้พามา
ผมจะมาอยู่แต่ฝนฝนมันตก
อ๋อเจ้าใบบุญนะ ควานเขาเพิ่งหายอ่าจากการเป็นไข้เลยไม่ได้มานะคะงานนี้แล้วก็ฝนมันตกด้วย อ๋อพ่อเสกดูพ่อเสกนะคะ
สวัสดีครับ
จับต้นกล้วยเลยค่ะพ่อเสกบอกว่า งานนี้สบายแล้วครับอิ่มแน่นอนนะคะนุ่น ต้นกล้วยสองกองเบ้อเร่อเลย
บ้านก็ตกตกตลอดทางครับผม
เอาเลยทั้งวันเลยกินทั้งวันเลย
กินทั้งวันได้เลยนะคะอ่ะเราให้ชมบรรยากาศการลงรถนะคะวันนี้ ก็น่าจะแห่ช่วงบ่ายนู่นนะคะ
โอ้รูปบ่ายครับเลย
ค่ำ <laughs> สงสัยค่ำนู่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝาก อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้กับช่องปลายแซมสั้นขวัญเมืองหรือช่องครอบครัวตัวกลมด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปสน ครับ